Two thousand years later.
ดูดูดูนะ ดูเด้อเวลาเอ่อประมาณสี่โมงสามสิบ คอยดูด้วยแบตหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้จะไม่มีวันหมด โอเคแหลม ตอนนี้ก็เป็น ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเอ่อ สิบนาทีได้ ซึ่งแบตก็ยังไม่หมดนะนะ เดี๋ยวดูตอนปิดเครื่องไปเลย ฉันจะชาร์จภายในพริบ ตาเดียว บอกเลยว่าแบตเต็มแน่นอน <laughs> หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยแหละ ผ่านไปกี่นาทีวะ น่าจะสองสองสามนาทีนี่แหละ เป็นไงล่ะ จากแบตเอ่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์วันที่เอ่อ วันที่เจ็ดเดือนสองพศสองพัน ยี่สิบสองอะนะ เป็นไงล่ะ เป็นเคล็ดลับบางอย่างอะนะ ไม่บอกหรอก เพราะโทรศัพท์ผมต่อสายน้ำเกลือ